อาจารย์ลักษณ์เปิดดวงประเทศไทยปี หกเจ็ด จับตาวันที่ เก้า มกราคมทุกอย่างตูมตาม เรียกว่าใกล้จะปีใหม่แล้วหลายคนคงอยากจะรู้ว่าในปี หกเจ็ด ที่จะถึงนี้ดวงเมืองประเทศไทยในปีมะโรงจะเป็นเช่นไร ล่าสุดอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ได้ออกมาเผยในรายการแฉว่าหลังจากได้ตรวจสอบดวงเมืองของประเทศใหญ่ๆเทียบดวงประเทศใหญ่ๆจีน ญี่ปุ่นสหรัฐในปีหน้าดวงประเทศไทยดีกว่าดาวราหูดาวมฤตยูผ่านไปหมดแล้ว ดาวพฤหัสกำลังโคจรเข้าเรือนการเงินการคลังประเทศวันที่ สามสิบ เมษายน หกเจ็ด ส่วนดวงตลาดหลักทรัพย์ไทยปี หกเจ็ด พลิกฟื้นฟันธงหลังวันที่ เก้า มกราคมต่างชาติขนเงินเข้ามาแล้ว ประเทศอื่นดวงไม่ดีก็ต้องไหลจากที่ไม่ดีมาที่ดีคือมาประเทศไทย ปีหน้าปีมะโรงสองศาสตร์ ผสมผสานไทยจีนขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าเป็นต้นไปจะเปลี่ยนปีนักษัตรจากปีเถาะเป็นปีมะโรงศาสตร์ของจีน วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ตรุษจีนเปลี่ยนจากยุคแปดเป็นยุคเก้าจะเป็นปีมังกรไฟเป็นธาตุของจีนมีความรุ่งโรจน์ แบบรวดเร็วฉับพลันทุกอย่างเป็นกระแสหมดสื่ออินเทอร์เน็ตจะเป็นฐานทุกอย่างเร็วหมดตามหลักฮวงจุ้ยจีน สิ่งที่เป็นสามเหลี่ยมแหลมแหลมเช่นตึกสูงให้คุณผู้หญิงมาแรงปี หกเจ็ด ผู้หญิงจะประสบความสำเร็จ ให้ผู้หญิงนำหน้าแล้วดีฟันธงช่วงนี้ดูซบเซาเพราะดาวพฤหัสดาวตัวแทนความสำเร็จบ้านเมืองพักรองสาทับดวงเมืองเลยดูอืด แต่วันที่ เก้า มกราดาวพฤหัสจะโคจรเดินหน้าเร็วเลยทุกอย่างตูมตามดวงประเทศไทยตอนนี้ดีสุด